หวานไม่ไหว บอย ปกรณ์ จับมือเฟย์ พรปวีณ์ คลั่งรักถึงญี่ปุ่น ออกมาสร้างความหวานแบบไม่เกรงใจคนโสดเลยสำหรับพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ และนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ หลังจากที่ทั้งสองคนได้เปิดใจว่าคบหาดูกันก็มีโมเมนต์น่ารักมาฝากเพื่อนๆ ได้ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งล่าสุดทั้งสองคนได้ชวนกันมาเที่ยวญี่ปุ่นขาดความหวานอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพจับมือกันหวานๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่า รวมมิส โอโมเตะ ชินจูกุ อาคิฮะ ฮานาเระ และในเวลาต่อมาก็มีบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย